สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะคะ วันนี้ขอเสนอนิยายเสียงเรื่อง ฉันกลายเป็นแม่เลี้ยงลูกสาวมาเฟีย ก่อนที่เราจะมาเริ่มรับฟังกัน ฝากทุกคนกดไลค์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ฉันกลายเป็นแม่เลี้ยงลูกสาวมาเฟียตอนที่สี่ ภายในคฤหาสน์หลังเดิม บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป น้ำฟ้านั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น ที่ตอนนี้กลายเป็นสนามเด็กเล่นของไอริน เธอสวมเสื้อยืดสีครีมกับกางเกงยีนธรรมดา ผมมัดลวกๆ มือถือกล่องของเล่นประกอบบ้านตุ๊กตาที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน ไอรินหัวเราะคิกคัก วิ่งวนรอบโซฟาด้วยเท้าเปล่าอย่างอิสระไร้กังวล น้ำฟ้ายิ้มกว้างพลางมองเด็กน้อยอย่างเอ็นดู แม่ ไอรินอยากให้พ่อมาเล่นด้วย น้ำฟ้าชะงักเล็กน้อย เออ คุณพ่อเขาคงยุ่งอยู่นะไอริน ไอรินจะไปตาม เด็กน้อยวิ่งปรู๊ดออกจากห้องทันที ทิ้งให้หญิงสาวนั่งเหวออยู่อย่างนั้น ไม่ถึงสองนาทีต่อมา แม่จ๋า พ่อมาแล้ว เสียงสดใสดังลั่น ก่อนที่เด็กน้อยจะพาชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวกับกางเกงผ้าฝ้ายเรียบหรู เดินเข้ามาภายในห้อง คิรินยังคงท่าทีสุขุม ไม่แสดงอารมณ์ใดออกทางสีหน้า แต่ท่าทางเก้ๆกังๆ ที่ยอมให้ไอรินจับมือ พาเดินมากลับทำให้น้ำฟ้าหลุดขำ เขานั่งลงข้างเธออย่างไม่ถือตัว ก่อนจะรับตุ๊กตาตัวเล็กจากไอริน มาเล่นกับบ้านไม้หลังจิ๋วอย่างเก้ๆกังๆ จนเธอต้องแอบอมยิ้ม เธอไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้แบบนี้มาก่อน ไม่ใช่คิรินที่เย็นชาไร้ความปราณี ไม่ใช่ชายในชุดสูทที่สั่งคำว่าจัดการโดยไร้ความลังเล เขาคือพ่อคนหนึ่ง ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่พยายามจะเป็นโลกทั้งใบให้กับเด็กหญิงตัวน้อย วันนั้นเป็นวันพิเศษของไอริน ทั้งสามคน คิริน น้ำฟ้า และเด็กหญิงตัวน้อย ไอริน นั่งทานอาหารกลางวันด้วยกัน ในสวนหลังบ้านที่จัดโต๊ะอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองที่สุด เท่าที่เธอเคยเห็นมา เขาเงียบแต่ก็ปอกแอปเปิลให้ลูกสาว เขาไม่ค่อยสบตา แต่เวลาน้ำฟ้ากำลังพูด เขาจะหยุดฟังทุกคำ และครั้งแรกที่เธอเห็นเขายิ้ม คิรินยิ้มจริงๆ เป็นรอยยิ้มจางๆ ขณะที่ไอรินยื่นคุกกี้ที่เธอปั้นเละๆไปให้เขา พ่อกินนะ อร่อยแน่เลย ไอรินทำเองเลยนะ เขารับมาเงียบๆ เคี้ยวเข้าไปอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย ทั้งที่มันดูเหมือนแป้งดิบยังไม่สุกด้วยซ้ำ น้ำฟ้าหัวเราะจนตาเป็นประกาย และในเวลานั้นเองที่เธอเผลอมองเขานานกว่าปกติ แต่แสงแดดอบอุ่นของวันนั้นกลับจางหายไปอย่างรวดเร็วในคืนเดียวกัน หลังจากที่เธอกลับถึงคอนโดช่วงหัวค่ำ ไฟในห้องก็ดับพรึบอย่างไร้สาเหตุ เธอยืนตัวแข็งอยู่กลางห้อง มือสั่นเล็กน้อยขณะควานหามือถือ ก่อนจะทันได้โทรหาคนมาช่วยเหลือ ประตูกระจกบานเลื่อนก็เปิดออก เงาร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว น้ำฟ้าร้องเสียงหลง ร่างบางของเธอถูกผลักจนล้มลงกับพื้นห้อง แต่แล้วเสียงกระจกแตก เสียงกรีดร้องและความเงียบ น้ำฟ้าเบิกตากว้าง ขณะที่เห็นชายในชุดดำล้มลงตรงหน้า เลือดซึมจากแผลที่กลางหลังอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าเร่งเข้ามาจากทางเดินหน้าห้อง เธอเงยหน้าขึ้นทันเวลา ประตูเปิดออก เขาคือคิรินในชุดสูทสีดำกับแววตาที่เปลี่ยนไปจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง เขาตรงเข้ามากอดเธอไว้ทันที ก่อนจะหันไปออกคำสั่งเสียงกร้าว พาตัวมันออกไป และอย่าให้เหลือร่องรอยเอาไว้ ลูกน้องสองคนเข้ามาลากตัวของชายคนนั้นออกไป เหมือนซากไร้ชีวิต ขณะที่คิรินยังคงกอดเธอแน่น ผู้ชายคนนั้นเขา เธอพูดไม่ออก ทั้งร่างสั่นราวกับถูกแช่แข็ง พวกนั้นรู้จนได้สินะ เขาพูดช้าๆ ใกล้หูเธอ พวกมันเลยโจมตีจากจุดที่ผมไม่สามารถดูแลอย่างใกล้ชิดได้ น้ำฟ้าชะงัก นั่นก็คือเธอ หัวใจของเธอเต้นโครมคราม มือที่เคยสั่นกลับยิ่งช้ายิ่งขึ้น ทำไมถึง ทำไมคุณต้องปกป้องฉันขนาดนี้คะ เขาเงียบไปนานก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เพราะผมไม่อยากเสียคุณไป เหมือนที่เคยเสียทุกคน คืนนั้นน้ำฟ้าไม่ได้นอนในห้องของตัวเอง แต่ถูกพากลับไปยังคฤหาสน์อีกครั้ง ท่ามกลางการคุ้มกันที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ในห้องพักรับรองหรูหราแห่งนั้น เธอนอนนิ่งอยู่บนเตียง ร่างกายอบอุ่นด้วยผ้าห่มหนา แต่หัวใจกลับร้อนรุ่ม เธอรู้แล้วว่าคิรินไม่ได้อ่อนโยนแบบทั่วไป แต่เป็นความอ่อนโยนที่ปกคลุมด้วยอำนาจ ความดุดันและความลับที่น่ากลัวเกินกว่าจะคาดเดาได้ และเธอเองก็เริ่มถอนตัวไม่ได้แล้วจริงๆ วันต่อมามีการเพิ่มบริการรอบคฤหาสน์ทุกมุม ทุกห้อง มีกล้องใหม่ถูกติดตั้งอย่างเร่งด่วน น้ำฟ้าไม่ถูกอนุญาตให้ออกจากรั้วบ้านอีก แม้แต่การออกไปซื้อของหน้าปากซอยก็ต้องมีคนตามไป เธอไม่ได้ต่อต้าน เพราะเธอเริ่มรู้แล้วว่า โลกของเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบธรรมดา และไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับไอรินที่ยังเด็กและเปราะบาง คืนนั้นเธอลุกขึ้นมาดื่มน้ำกลางดึก และเจอเขานั่งอยู่บนโซฟาเพียงลำพัง ถอดสูทออกแล้ว แขนเสื้อ แขนเสื้อพับขึ้นถึงศอก เขาดูไม่เหมือนมาเฟียเลยสักนิด แต่กลับดูเป็นผู้ชายธรรมดาที่แบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า น้ำฟ้ามองดูเขาครู่หนึ่งก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้องนอนของเธอ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะคะ หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ